การฝึกโยคะด้วยลูกบอล เป็นการผสมผสานความแข็งแรงและความยืดหยุ่นแบบโยคะ เข้ากับความแข็งแรงภายใน โดยการทรงตัวบนลูกบอล เพื่อความท้าทายและสร้างสรรค์ ถ้าคุณเริ่มฝึกใหม่ มีข้อแนะนำอยู่สี่ข้อ หนึ่ง วางลูกบอลบนเสื่อโยคะ เพื่อป้องกันการลื่น สอง นั่งบนลูกบอล วางเท้ากว้างเท่าสะโพก สะโพกควรอยู่ระดับเดียวกับเข่า หรือเหนือเข่าเล็กน้อย สาม โยคะควรฝึกด้วยเท้าเปล่าและท้องว่าง สี่ ในขณะฝึกให้หายใจเข้าออกลึกๆ สมาธิอยู่กับการหายใจ และเคลื่อนไหวร่างกายให้สัมพันธ์กับการหายใจ ยืนเท้าห่างกว้างเท่าสะโพก กางนิ้วเท้าเพื่อให้การยืนมั่นคง ยืดร่างกายให้สุด และวางลูกบอลไว้กลางหน้าอก หายใจออกยาวๆ เขม่วหน้าท้องให้ยุบลง หายใจเข้าลึกๆ ให้ท้องพองขยายค่ะ หายใจเข้า หายใจออก ยกลูกบอลขึ้น พยายามเหยียดแขนให้มากที่สุดค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออก เอียงข้างซ้ายของคุณลง หายใจเข้าออกลึกๆ นิ่งค้างท่าไว้ หายใจเข้าขึ้นค่ะ หายใจออก หายใจเข้า หายใจออกลดลงอีกข้างหนึ่งค่ะ หายใจเข้าออกลึกๆ นิ่งค้างท่าไว้ หายใจเข้าขึ้นค่ะ หายใจออก เอียงข้างซ้ายของคุณลง นิ่งค้างท่าไว้ หายใจเข้าขึ้นค่ะ หายใจออกลดลงอีกข้างหนึ่งค่ะ หายใจเข้าออกลึกๆ หายใจเข้าขึ้นค่ะ ถ้าแมวยืน ลดลูกบอลลงวางบนพื้น เข่างอเล็กน้อย มือแตะบนบอลหลังตรงค่ะ หายใจออกยาวๆ หมุนหลังให้โค้งขึ้น สะโพกชี้ลงพื้น ก้มหน้าลงเหมือนกับจะเอาจมูกเข้าไปแตะที่สะดือ หายใจเข้าลึกๆ หมุนหลัง ให้สะโพกชี้ขึ้น ไหล่ยกเงยหน้าขึ้นค่ะ หายใจออก หายใจเข้า ท่าสุนัขมองล่าง หายใจออก กลิ้งลูกบอลไปข้างหน้า หายใจเข้า หายใจออก กดอกลงหลังตรง แขนเหยียดตึง ขาเหยียดตึง และนิ่งค้างท่าไว้ หายใจเข้า หายใจออก กลิ้งบอลกลับมาเล็กน้อย และก้าวเท้าซ้ายของคุณไปข้างหน้า ปลายเท้าซ้ายชี้ไปข้างหน้า ขาขวาเหยียดให้ไกลตัว ปลายเท้าหันออกด้านข้างค่ะ หายใจเข้า หายใจออก ออกแรงกลิ้งบอลไปข้างหน้า คุณสามารถขยับขาด้านซ้ายเหยียดให้ตึงได้ค่ะ ตอนนี้คุณต้องออกแรงนิ่งค้างท่าไว้ และหายใจเข้าออกลึกๆเรื่อยๆค่ะ หายใจเข้า หายใจออก ก้าวเท้าขวาของคุณมายืนในท่าภูเขา หายใจเข้ายกบอลขึ้น หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ลดบอลลงวางที่พื้นค่ะ